ไปต่อครับ โอ้โหสุดยอด ดูคิวเราบ้างครับ โอ้ว้าวทำได้ครับโอ้โห ทำได้ครับ ว้าว มันอยู่คนเดียว <laughs> รถเล็กครับรถเล็ก ไปหมดเลยว้าวว้าว โอ้ย โอ้ยถูกหนังโป๊กเลย เนาะ โอ้โห ตรงนี้นะครับ ฮ่า ฮ่า ลื่นนะครับเนี่ย เอา ไทเบิร์ดพอดี เอา โอ้ยอุตส่าห์ว่านะ ตัวเองมันติดเฉยเลย โอ้ย ว้า สวยว้าว โอ้ย ว้าว ว้าวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ใครมาดึงขา ใครดึงขา โอ้ ใครดึงขาหนู ไม่มีอะไรเลย โอ้ย ไม่มีอะไรเลย ว้าว เนี่ยครับร้านมิทติ้งครับ แต่เราสวนนะครับ ปกติเขาขับขึ้นครับ วันนี้เราขับลง มาดูนะครับ พวก มือตึงๆครับขุดไว้เยอะ โอ้โห ดูครับโอ้โห ลึกมาก ลึกมากเลยครับพี่น้อง เราต้องเปิดลายใหม่ครับ โอ้น้าอย่างลึกเลย น้า อย่างลึกเลยอะ เจอน้ำซ้อไปหมดแล้ว โอ้ อย่างลึกเลยครับ เออ โอ้ก่อนครับเออ โอ้ยเกียร์ไปติดเฉยเลย ปิดสวิตช์แล้วครับไปโดนสวิตช์ ติดเฉยเลย เอา ติดอีกดู เออ ติดแม่งเลย เอ๊ เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ครับ โอเค โอ้ ดูครับพี่น้อง โห พิเศษนะครับทางด่วนพิเศษ เนี่ย ทางด่วนพิเศษ โอ้ เอาเรื่อง นี่ ดันไปติดเฉยเลย เอา จะติดก็ติดดู เอา เนี่ย เยี่ยว้าวอีกแล้ว ว้า ว้าวดีเถอะวะ อีเนาะ เอา สัตว์ เฮียอะไรวะ โอ้ยเอ้ย ว่าวอยู่ได้ อีแม่ ว้าวอ่ะ โอ้ เซ็งอ่ะ ดังขึ้นสวยๆว้าว
อ๋อต้องขึ้นเนินน่ะเหรอ
ก็ ยี่ไหม หมดลมเลย